มาแล้วภาพชัดหลังแฟน เอ้ยไม่ใช่ ภาพชัดหลังเพื่อน <laughs> เดี๋ยวโดนขังเหมือนพี่เจี๊ยบ ซาววันนี้ทุกคนน้องมีคอนค่ะ วันนี้น้องมีคอน คนโก้เขาไม่ค่อยสบาย นางป่วยตั้งแต่ ปราณีแล้วล่ะ แต่ก็ดูดีดอยู่นะ นางวันนี้นางจะแบบ อาจจะพูดเยอะมากกว่าร้อง เขาน่ารักนะทุกคนเขาน่ารักมาก
หมอเจี๊ยบก็มานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเราพบกับ ทีมไลฟ์ร้อยล้านนะครับวันนี้ เรื่องที่คุณฟังมาทั้งหมดนะครับคุณลบทิ้งไปได้เลยนะครับตอนนี้เรามาดูกันว่าศิลปินเราจะเดินทางมาใส่ชุดอะไรเสื้อตัวไหนนะครับ ลืมเรื่องการงอนกับการป่วยไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การ ทดสอบ การไลฟ์คอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ คุณกดล้างกระดานให้ผมหน่อยฮะกดหัวใจคุณกดหัวใจล้างกระดานให้ผมหน่อยรู้สึกว่าหน้าจอจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะ ทุกคนครับทุกคนครับกดล้างกระดานให้ผมหน่อยฮะ ทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะกดล้างกระดานให้ผมหน่อยฮะเราคุยเรื่องใหม่กันแล้วนะฮะเรื่องเก่าเราไม่คุยฮะ กดล้างกระดานฮะหมอไม่มีแล้วครับไม่มีหมอแล้วครับ ไม่มีหมอมานะฮะ กดล้างกระดานเลยครับ <laughs> ยาอมยาอมไม่มีครับไม่มีครับเราล้างกระดานนะฮะทุกคนเราล้างกระดานนะฮะ ไม่มียาอมยาดมยาหม่องอะไรนะฮะ นี่ฮะเราคุยกันเรื่องใหม่แล้วฮะ
อะไรเนี่ยรีมอะไรเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยล้างกระดานนะครับ ตอนนี้เรา จะเริ่มทดสอบระบบคอนเสิร์ตแล้วนะครับ คุณหนูมาลีครับซื้อเข็มมาฉีดเองไม่ดีครับไม่ดีครับไม่คุยครับไม่คุยครับเราล้างกระดานกันแล้วนะครับ
โล สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะฮะ ฮะ ไม่ไหว ร้องกันหน่อย เสียงอาจจะไม่เต็มร้อย คำว่าฮัก เอา ครูคล้อง เล่นเพลงไหนมาลองเพลงนั้น ครูคองครับ คำว่าหาเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันที่อยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกันตามต่อ เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ แม้ว่าเจ้าสิเปลี่ยนเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งมาเขา สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความหักของสองโลกได้แผ่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเรือ รักที่แรกได้แหกกฎมาจึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคย ในวันนี้เราเจอกันเช็คโลก one two three one two three ศิลปินตัวน้อยเรา sound check แล้วใช่ไหมฮะ ซาวไปกี่เพลงล่ะ ฮะ7 เพลงเหรอ
ฮะ เหรอ
โอ้โห7 เพลงเลยที
ไปนอนแล้ว ก็สำเร็จแล้วแล้วตัวเราก็เมื่อแล้วปะเนี่ย รับของเราก็เมื่อแล้ว
เมื่อเราลูกพ่ต้องมาดอกเมื่อรถ
<laughs>
เศร้า เศร้าเพลง เพื่อชีวิตสักหน่อยไปไปลูก
เพื่อชีวิต ชีวิตจะกูจะร้องจะบรรเลงมันให้ก้องไปเฮ้ย
นี่แหละมันเป็นช่วง sound check เฉยๆไม่เป็นไรหรอก ถ้าเล่นคอนเสิร์ตก็ว่าไปอีกอย่างเนาะ
เอาเพลงอะไรดีเอ่ย อยู่อย่างสิง มิดจิมลิม
เกินจันเกินจัน
อะไรนะ แล้วเฮี้ยวอะไร
เกินจัน
คืนจันทร์
ตลกอะไรกันเนี่ย
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงตาเธอ ตัวฉันยืนมองเหม่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง จันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้